ผ่าดวงเมืองนายกเมืองไทยปี 2569 กับคำทำนายของซินแส เข่ง และชะตาอำนาจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังที่จะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ซินแส เข่งได้ทำนายเอาไว้ว่าในปี 2569 ปีแห่งจุดเปลี่ยนและพายุแห่งดวงเมือง ในปีนี้ตามศาสตร์แห่งโหราศาสตร์จีนและมุมมองของซินแส เข่งถูกระบุว่าเป็นปีที่ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่เพียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตามระบอบปกติแต่เป็นปีที่ดวงเมืองและกรรมของแผ่นดินจะเข้ามามีบทบาทเหนือกระแสโซเชียลหรือเสียงข้างมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซินแส เข่งได้วิเคราะห์ว่าปี 2569 เป็นปีที่เรียกว่าปีเบียดเบียนซึ่งส่งผลให้ผู้ที่ก้าวขึ้นสูงสุดสู่ตำแหน่งผู้นำต้องเผชิญกับสภาวะเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาอำนาจจะถูกสั่นคลอนด้วยปัญญาที่แทรกซึมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเรื่องเล็กจะกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่และปัญหาที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนจะเกิดขึ้นแบบซ้ำซาก มาวิเคราะห์ดวงชะตาบุคคลสำคัญและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของไทยกันครับ การเมืองในปี 2569 จะถูกคัดกรองด้วยพื้นฐานดวงชะตาของบุคคลอย่างเข้มงวด โดยซินแสได้แยกแยะกลุ่มบุคคลที่น่าจับตามองเอาไว้ดังนี้ คนที่ 1 คุณอนุทินชาญวีรกุล ดวงในปี 2569 ไม่ได้ส่งเสริมด้านความมั่นคงของอำนาจแม้จะมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งแต่จะเป็นช่วง หักหลังปลายปีเป็นการจบที่ไม่สวยงามนักเพราะดวงพื้นฐานเป็นดวงที่ได้โอกาสจากสถานการณ์จังหวะชีวิตมากกว่าดวงชะตาผู้นำโดยธรรมชาติ เมื่อจังหวะหมดพลังดาวพลังดวงก็ไม่อาจปกครองตำแหน่งได้ ต่อมาคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้ง ดวงชะตาเปรียบเสมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายที่บางและตึง พร้อมจะขาด ปัญหาเก่าจะลากยาวต่อเนื่องมาถึงปี 69 ทำให้โอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารประเทศแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยตามเกณฑ์ดวงเมือง คนต่อมาดร.ยชนันท์ วงศ์สวัสดิ์ ซึ่งเป็นชื่อที่ซินแสให้ความสนใจเป็นพิเศษโดยระบุดวงผู้นำและงานบริหารสูงมากมายในปี 2569 แต่มีเงื่อนงำมีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวคือต้องไม่มีญาติโกโหติกาเข้ามาแทรกแซง หากยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองดวงจะเปิดกว้างมากแต่หากมีเงาจากตระกูลใหญ่เข้ามาครอบงำดวงจะเสียทันที คนต่อมาดร.วีรพันธ์ สารีรัตน์วิภาค ถูกมองว่าเป็นดวงผู้นำแบบแบกภาระเป็นคนทำงานจริงไม่เน้นการสร้างภาพ ในปี 2569 จะเป็นปีที่ดวงเริ่มกลับมาสนับสนุนหากพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถรวมเป็นหนึ่งและลดทะลักลงได้ จะมีบทบาทสำคัญในการบริหารประเทศ คนต่อมาคุณสภจีสุธรรมพันธ์ เป็นชื่อม้ามืดที่มีพลังผู้นำหญิงโดดเด่นมีความยืดหยุ่นและเก่งเรื่องการประสานงานซึ่งเหมาะสมกับสภาวะความขัดแย้งในปีนั้นแต่ต้องระมัดระวังแรงริษยาและการถูกจับผิดที่หนักกว่าปกติ เงากรรมที่ตามหลอกหลอนและบทเรียนจากอดีต ประเด็นที่แหลมคมที่สุดในการวิเคราะห์ครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องของเงากรรมโดยเฉพาะชะตาดวงตระกูลชินวัตร คุณทักษิณชินวัตรซินแสระบุดวงพื้นฐานคือดวงพลัดพรากการกลับมาในช่วงที่ดวงไม่เปิดทำให้ต้องเผชิญปัญหากับกรรมเก่าที่สะสมเอาไว้ทั้งเรื่องการจำกัดอิสรภาพและปัญหากฎหมายซึ่งกรรมนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลูกสาว คุณแพทองธารชินวัตรมีพื้นดวงที่มีแรงปะทะสูงและมีเกณฑ์ดวงแตกแยกคล้ายตรึงกับบิดา ซินแสเตือนว่าหากฝืนดวงชะตาเพื่ออยู่ในอำนาจต่อไปจะต้องเผชิญกับจุดจบที่ไม่ต่างกันคือปัญหากฎหมายและการสูญเสียอิสรภาพ ซินแสยังเปรียบเทียบกับอดีตนายกหญิงคุณยิ่งลักษณ์ว่าการขึ้นสู่อำนาจในจังหวะที่ดวงไม่รับและมีการแทรกแซงจากเบื้องหลังเปรียบเสมือนการกินยาพิษที่สุดท้ายทำให้ระบบพังทลายลง โครงสร้างอำนาจที่มีการสั่นคลอน ในปี 2569 เป็นปีที่พลังแห่งความแตกแยกเด่นชัดที่สุดแนวคิดเก่าและใหม่จะปะทะกันอย่างรุนแรงมีการเล่นเกม ใต้อิทธิพลที่ประชาชนมองไม่เห็นทำให้ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็จะมาบริหารงานได้ยากลำบาก พรรคเพื่อไทย ยังไม่พ้นเงากรรมเดิมและความไม่ไว้วางใจจากรอบทิศ พรรคประชาชนเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ผลิใบแต่รากยังไม่ลึกพอ เมื่อเจอพายุทางการเมืองในปี 69 ก็จะมีโอกาสโอนเอียงได้ง่าย ชะตาแผ่นดินและทางออกตามหลักธรรม บทสรุปในปี 69 ไม่ว่าอยู่ที่ใครจะมีอำนาจล้นฟ้า แต่อยู่ที่ใครจะสามารถประคองแผ่นดินผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ซินแสเข่งย้ำว่าปี 2569 คือปีที่กรรมย้อนกลับมาเร็วเป็นพิเศษ เหมือนแผ่นดินทวงคืนดุลยภาพ หลักการสำคัญที่ผู้นำในปีนั้นต้องมีนั่นก็คือ 1. การลดอัตราอำนาจที่มาพร้อมทิฏฐิจะนำไปสู่ความพินาศ 2. ความโปร่งใสดวงเมืองปีนี้ไม่รับพลังของเงาหรือเดี่ยวลับหลังทุกอย่างจะถูกเปิดโปง 3. ความพร้อมรับกรรมนายกรัฐมนตรีในปี 2569 นี้อาจไม่ใช่คนที่ประชาชนรักที่สุดแต่ต้องเป็นคนที่กล้ารับกรรมแทนแผ่นดินและไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม เจาะลึกปีแห่งศัตรูและวิกฤตความเชื่อมั่นในรายละเอียดเชิงลึกในปี 69 ซินแสเข่งนิยามว่าเป็นปีแห่งศัตรูที่มองไม่เห็นความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่การเดินทางประท้วงบนถนนเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเลื้อยขาเก้าอี้กันเองภายในพรรคร่วมรัฐบาลและการที่มิตรในวันนี้จะกลายเป็นศัตรูในวันหน้าอย่างรวดเร็ว สภาวะเปิดง่อย ดวงเมืองปีนี้จะบีบให้ผู้นำทำอะไรก็ติดติดขัดขัดเหมือนกับคนที่เดินลุยโคลนพลังของดาวราหูแรง ปะทะทางโหราศาสตร์จีนจะทำให้การตัดสินใจเชิงนโยบายถูกตั้งคำถามจากสังคมอย่างหนัก วิกฤตศรัทธาจากคำพูดซินแสเน้นย้ำว่าคำพูดที่ไม่ตรงกับความจริงจะเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำลายนักการเมืองได้อย่างรวดเร็วในปีนี้ใครที่เคยให้สัญญาไว้แล้วทำไม่ได้หรือใช้การตลาดนำความจริงจะถูกกระแสดวงเมืองตีกลับจนเสียคน เรามาวิเคราะห์รายบุคคลเพิ่มเติม ร้อยเอกธรรมนัสและพรรครวมไทยสร้างชาตินอกจากแคนดิเดตหลักซินแสยังได้กล่าวว่า ฟันเฟืองสำคัญการเมืองที่มีผลต่อการปกครองอำนาจ ร้อยเอกธรรมนัสนั้นในปี 2569 ดวงของท่านถือว่าดีขึ้นกว่าปีมรสุมที่ผ่านมามีลักษณะเป็นดวงมือประสาน10ทิศหรือนักปฏิบัติการหลังฉากที่ได้รับความยอมรับมากขึ้นแต่ซินแสเตือนชัดเจนว่าอย่าฝืนขึ้นสู่จุดสูงสุดเพราะดวงปีนี้เป็นดวงส่งเสริมคนอื่น หากพยายามนั่งเก้าอี้นายกเองจะเกิดแรงต้านมหาศาลทันที พรรครวมไทยสร้างชาติ ซินแสมองว่าปี 2569 นี้คือปีที่ฟ้าเปิดลำไรของพรรคนี้ หลังจากที่ต้องเผชิญกับความแตกแยกภายในมานาน หากพรรคสามารถสะสางปัญหาคนในและลดอัตราของแกนนำลงได้ พรรคนี้จะมีลักษณะดวงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของขั้วอำนาจเดียวที่ต้องการความมั่นคง จุดมรณะปี 2570 บทสรุปที่คนการเมืองต้องระวัง เนื้อหาสำคัญมากและซินแสเน้นย้ำเพื่อเตือนสติคือการมองข้ามช็อตไปถึงปี 2570 ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นจุดมรณะทางการเมือง ไม่ใช่ความตายแต่คือการสิ้นสุดในทางโหราศาสตร์คำว่ามรณะสำหรับผู้ที่มีอำนาจหมายถึงถูกตัดออกจากวงโคจรใครที่ประคองตัวผ่านปี 2569 ได้ แบบทุลักทุเลหากว่าท่านนั้นยังไม่หยุดสร้างกรรมหรือยังใช้ชีวิตเดิมๆปี 70 จะเป็นปีที่ปิดฉากเส้นทางทางการเมืองของคนเหล่านั้นอย่างถาวร การผลัดใบตามธรรมชาติปี 70 เป็นปีที่ดวงเมืองบังคับให้การเปิดล้างไพ่ หากนักการเมืองรุ่นเก่าไม่ยอมถอยตามวงรอบของดวงเมืองชะตากรรมจะบังคับให้ต้องถอยด้วยเรื่องสุขภาพเรื่องคดีความหรือเรื่องอื้อฉาวที่รุนแรง บทธรรมะสอนใจ กรรมทางอำนาจคือกรรมที่หนักที่สุด สำหรับการบรรยายส่วนนี้ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ซินแสฝากไว้ให้คนไทยได้คิดกัน คือการเชื่อมโยงโหราศาสตร์เข้ากับพุทธศาสตร์ อำนาจเป็นเพียงของชั่วคราวกรรมเป็นของถาวรซินแสสอนว่าการนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงการเสวยบุญเก่า หากใช้บุญนั้นไปในการเบียดเบียน หรือใช้เพื่อพวกพ้องโดยไม่มีการเหลียวแลแผ่นดินบุญจะหมดลงอย่างรวดเร็วในปีที่ดวงเมืองแรงอย่างปี 2569 นี้ สภาวะสังคมภายใต้เงาแห่งความเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปตัวเลขปี 2569 เราต้องยอมรับความจริงร่วมกันว่าบรรยากาศบ้านเมืองไทยในปัจจุบันเปรียบเสมือนน้ำเดือดในหม้อที่ปิดฝาสนิท ภายนอกดูเหมือนนิ่งสงบแต่แรงด้านข้างในกำลังพุ่งสูงถึงขั้นสุดความขัดแย้งไม่ได้หายไปไหนแต่ความถูกเปลี่ยนแปลงจากสภาพความขัดแย้งบนถนนไปสู่ความขัดแย้งทางอุดมการณ์คือความเหลื่อมล้ำ และความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เหตุผลที่เราต้องหยิบยกคำทำนายของซินแสเข่งมาพิจารณาไม่ใช่เพราะเราต้องการให้ทุกคนงมงายในเรื่องดวงชะตา แต่เพื่อให้เรานั้นได้เห็นจังหวะเวลาของธรรมชาติหรือที่เรียกว่า ธรรมานุภาพ เมื่อมนุษย์ใช้เพียงอำนาจและเล่ห์เหลี่ยมในการปกครองจนลืมกฎเกณฑ์ของความถูกต้อง ธรรมชาติของดวงเมืองจะเริ่มทำการปรับสมดุลด้วยตัวมันเอง ซึ่งปี 2569 นี้คือจุดพลิกของการปรับสมดุลนั้น ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้คุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าทางเราได้พูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ